สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้นะคะทีมงานอยู่กับโปรโมชั่นนะคะสะสมยอดเติมทองประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองห้าหกหก นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นส่งท้ายเดือน <laughs> กำลังจะบอกส่งท้ายปีรีบจังเลยนะคะก็คือจะมีบัวหยกนะคะไม้เท้างูพิษ ระเบิดปีเสียนะคะแล้วก็ชุดนะคะพระจันทร์ขนนกอ่อนแดงนะคะแล้วก็อ๋อไม่ใช่ชุดสิอันนี้เป็นผ้าคลุมนะคะแล้วก็จะมีชุดไหมจันทร์สาดใสนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนั่นก็คือนะคะโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทองนะคะถึงสามร้อยบาทนะคะเราจะได้รับหน้ากากบัวหยกนะคะก็คือหน้ากากนี่นะคะแป้นแลนสีชมพูนะคะ อันนี้สามร้อยบาทนะคะจะได้รับไอเทมฟรีหนึ่งชิ้นแล้วก็สามร้อยบาทนี้ไม่สามารถเติมทบได้นะคะยกตัวอย่างเช่นว่าอุ้ยถ้าสมมุติว่าเราเติมหกร้อยเราจะได้หน้ากากสองชิ้นไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะอันนี้จะได้แค่หนึ่งชิ้นหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผู้เล่นเติมจนครบ สามพัน บาทนะคะจะได้รับของแถมไปเลยฟรีๆห้าชิ้นนะคะอู้หูมากๆเลยนะคะแต่ว่าห้าชิ้นนี้ของเรานะคะจะมีได้มีการระบุไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะว่าเราจะได้อะไรนะเราจะได้อะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะหน้ากากบัวหยกนะคะหนึ่งชิ้นสองนะคะเอาใจสายกระบองสั้นนะคะคือไม้เท้างูพิษนะคะอันนี้ก็เป็นแฟชั่นกระบองสั้นนะคะสามนะคะไอเทมประดับหลังนะคะไผ่ระเบิดปีเสียนะคะเป็นเอ่อเรียกได้ว่ามีความเป็นคือทีมงานเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าปีเสียเนี่ยคำนิยามของมันคืออะไรก็น่าจะเป็น ประทัดใช่ปะก็ประมาณนั้นนะคะ ในในว่าจะเป็นเครื่องรางของทางประเทศจีนนะคะต่อมานะคะพระพระ ผ้าคลุมนะคะพระจันทร์นกอ่อนสีแดงนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะชุดดอกไม้ไฟชุดไหมจันทร์สาดใสนะคะก็จะไอเทมตัวนี้ห้าชิ้นนะคะจะได้รับไปเลยฟรีๆนะคะเมื่อสะสมยอดเติมทองถึง สามพัน บาทนะคะแต่ถ้าว่านะคะสำหรับ สามพัน บาทนี้สามารถเติมทบได้ค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าทีมงานเติมสะสมยอดเติมทองไป หกพัน บาทเราก็จะได้รับไอเทมไปเลยนะคะสิบชิ้นนะคะก็คือจะได้เป็นพวกเนี้ยเปลี่ยนจากหนึ่งชิ้นเป็นสองชิ้นนะคะก็คือเรียกได้ว่าคือมันเทรดได้นี่ใช่ไหมทุกอย่างคือไม่หลอมนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ จับจ่ายใช้สอยกันนะคะแต่ว่าย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าสามร้อยบาทนะคะไม่สามารถทบได้เนาะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะต้องเติมให้ครบนะคะ ห้าพันเก้าร้อย ไม่ได้นะคะจะได้รับแค่รอบเดียวเท่านั้นนะคะถ้าถ้าถึง หกพัน เมื่อไหร่ถึงจะได้รับสองชิ้นเนาะ โอเคถึงเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาจริงๆของแฟชั่นเหล่านี้กันนะคะภายในเกมอืม ทาดา อันนี้ก็จะเป็นศีรษะของชุดสาดใสนะคะ สาดใส ยายทางใส <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนในส่วนของ หน้ากากกันก่อนแล้วกันนะคะ หน้ากากนี่สีชมพูนะคะ บัวหยก เอา เอาจริงๆเลยนะ ใครเคยดูไอ้นี่มั้งคะ หนังที่แบบเขาใส่หน้ากากไปฆ่ากันอะ ประมาณนี้เลยนะคะ ดูทาแก้มแดงให้ด้วย <laughs> ทาแก้มแดงให้ด้วยนะคะ แล้วประเด็นคือปลอยผมนะคะ ทะลุหน้ากากออกมานะคะ อืม โอเค แล้วเดี๋ยวชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นไม้เท้างูพิษนะคะ ขออนุญาตใส่นะ งูพิษ กระบองสั้น อ่า งูพิษมากๆเลย ต่อมานะคะ ประดับหลังปีเสียนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ครบเลย ปีเสีย นะ แล้วก็ผ้าผ้าคลุมนะคะ พระจันทร์ขนนกอ่อนแดง เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ นี่ ต่อไปนะคะ ดอกไม้ไฟชุดหมายจันทร์สาดใส หัวเราเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดแบบ เป็นชุดของเขาแล้วนะคะ เป็นหัวของเขาแล้ว ไม่ใช่เป็นชุดของเขาแล้ว แล้วนี่ก็เป็นชุด โอ้โห mix and ไม่ match ว่ะ <laughs> ไปคนละทิศคนละทางมาก ดูสิ ข้างหลังแดงแป๊ดนะคะ แต่ข้างหน้าเหลืองอ๋อยเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเราไปในที่ที่สว่างกว่านี้กันนะคะ เรียกได้ว่าเหลืองอ๋อยแบบแพ็คคู่นะคะ <laughs> เอาให้เห็นกันชัดๆ แล้วคือประเด็นคือหน้ากากมันไม่ได้ขาว ตอนแรกคิดว่าทีมงานคิดว่าทีมงานอยู่ในแมปมืดไง หน้ากากมันก็เลยอาจจะสีตุ่นๆ แต่พอมาแมปสว่างก็ตุ่นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสรุปคือหน้ากากอันนี้มันไม่ได้สีขาวโบ๊ะขาวจั๊วะแบบที่เราคิดไว้นะคะ อุ๊ยแต่ว่าแบบพอมาอยู่ในที่สว่างแล้วสีสันมันแสบตามากเลยนะ ผ้าคลุมอะ <laughs> ผ้าคลุมกับปีเสียสะท้อนแสงมากเลยนะคะ เฮ้ยพอมายืนแพ็คคู่อย่างนี้สวยอะ สวยแบบแปลกๆ <laughs> สวย สวยแบบไม่น่าเข้าใกล้นะคะ ทีมงานอาจจะชอบ ชอบพวกอาวุธกระบองตรงที่ว่าบางทีเขาจะมีการเล่นกับไอเทมเห็นปะ มีการควงมีการอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆคือทีมงานจะเป็นคนนึงนะคะ ที่เวลาเล่นเกมแนวนี้แล้วจะชอบเล่นกระบอง แต่ว่าเป็นกระบองยาวนะ เพราะว่าเราชอบดูเห็นตอนมันควงอย่างเงี้ย ฮะ เอาอะ เอาใจสายกระบองสั้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยนะคะ นี่ แพ็กเกจนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่า สามร้อย บาทนะคะ ไม่สามารถเติมทบได้ แต่ว่า สามพัน บาทนะคะ สามารถเติมทบเท่าไหร่ก็ได้ ก็คือต้องเป็น สามพัน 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 ไปเรื่อยๆนะคะ สามพัน หกพัน เก้าพัน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเรียกได้ว่ายังไงนะ ขึ้นทีละ สามพัน นะคะ ถึงจะได้รับไอเทมทั้งสองชุดนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนอย่างใดทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีให้เลือกนะคะ เราจะมี fix ไอเทมไว้อยู่แล้วว่าโปรโมชั่นนี้เราให้อะไรนะคะ โอเค ใครเป็นคนเลือกชุดสีเหลืองมาเข้ากับผ้าคลุมสีแดง เดี๋ยวตีมือเลยสิฮึ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผ้าคลุมสีแดงของเราเนี่ยมันจะเข้ากับชุดไหนได้บ้างนะคะ มันก็ต้องเป็นชุดสีเหลืองอยู่แล้วปะ เอ้ยเดี๋ยว มันก็ต้องเป็นชุดสีแดงอยู่แล้วไหม เดี๋ยวเราเลือกชุดที่มีแล้วแล้วกันนะ ชุดสีชมพู สีชมพูก็ไม่เข้า มันต้องเป็นสีแดง แดงแบบแดงแจ๊ดแจ๋เลยอะ ชุดสิงโตปะล่ะ <laughs> ลอง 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 เฮ้ย เอ้ย เข้ากันยังไม่น่าเชื่อ เอาอ่ะ ใครจะตุ้งแช่นะคะ เฮ้ย เข้ากันเฉย อาจจะเพราะว่าสิงโตสีเหลืองกับสีแดง แล้วมันต่างกันตรงไหนกับชุดตรงนี้สีเหลืองวะ อาจจะเป็นด้วยเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ รูปลักษณ์ของชุดนะคะ มันอาจจะไม่เข้ากับผ้าคลุม แต่ว่าชุดสิงโตอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบฟิตฟิตปัดเปียวปัดเปียวอะไรอย่างงี้นะคะ มันก็เลยเหมาะกับผ้าคลุมเฉยเลยอ่ะ เอาว่ะ เซนส์ทางแฟชั่นอยู่ตรงไหน ใครทีมงานนี่แหละอยู่ตรง <laughs> อยู่ตรงไหนนะคะ เฮ้ย สวยแบบแปลกๆ ใครสนใจอย่าลืมนะคะ สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ